สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน Remap ดีแม็ก เกียร์ออโต้ นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเลือกไฟล์ก่อนนะครับ วันนี้ใช้เป็นไฟล์ของ Euro 4 เป็นรหัส 98391555 นะครับ ก่อนอื่นปรับเป็น 16 บิต 255 High Low ก่อนนะครับ แมปแรกที่เราจะจับกันก็จะเป็นแมปตารางคันเร่งนะครับ ตารางคันเร่งก็จะเป็น 26 คูณ 21 นะครับ สังเกตตรงมุมซ้ายล่างนะครับ ว่าครอบแล้วจะต้องได้ 26 คูณ 21 เมื่อจับถูกแล้วกด K นะครับ แล้วมาใส่ตัวคูณ ดับเบิลคลิกนะครับ ตรงไหนก็ได้ แล้วมาใส่ตัวคูณตรงหน้า map ตรงนี้นะครับ map แล้วเรามาใส่ตัวคูณตรง EPROM ใส่ค่า 0.007813 ครับ เมื่อเราใส่ตัวคูณเรียบร้อยแล้วให้เราครอบตัวเลขที่ไม่ติดลบทั้งหมดนะครับ เมื่อเราทำการครอบทั้งหมดแล้วให้กดคลิกขวาแล้วเลือกใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่ที่ผมใส่เป็นประจำก็จะเป็น 30-40% นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ค่ากลางๆสัก 35% หากใครขึ้นแบบนี้ให้ติ๊กถูกอันแรกนะครับที่เป็นติ๊กถูก 3 อันแล้วกดโอเค เมื่อใส่ค่าแล้วกดโอเคเรียบร้อยแล้วก็ให้กด delete ออกนะครับ แล้วเราเอาเมาส์มาชี้ตรงที่ org นะครับ แล้วดูค่าสูงสุดของตารางเดิมว่าค่าสูงสุดเลขอะไร เลขสูงสุดก็คือเลข 110 นะครับ ให้เราติ๊ก org ออกก่อน ให้เราครอบค่าที่มันเกิน 110 นะครับ ให้ครอบให้หมดเลย เมื่อครอบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ใส่ค่า 110 นะครับ ค่าสูงสุดในตาราง ถ้าอย่างบางคันบาง ID ค่าสูงสุด 90 ก็ใส่แค่ 90 นะครับ บางคันสูงสุด 100 ก็ใส่ 100 อย่าง ID นี้สูงสุดอยู่ที่ 110 ก็ใส่ 110 นะครับ เมื่อใส่ไปแล้วถ้าเกิดตัวเลขเป็นสีน้ำเงินก็ให้ครอบทั้งหมดนะครับ แล้วกด F11 คืนค่านะครับ เมื่อครอบเรียบร้อยแล้วก็กด F11 ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาดู 3D นะครับ ถ้า 3D เรียบแบบนี้ไม่มีจุดอะไรแหลมขึ้นมาก็เป็นอันถูกต้องครับ เรียบร้อยครับ การจูนตารางคันเร่งครับ ตารางถัดไปที่เราจะมาจูนกันก็จะเป็นตารางหัวฉีดนะครับ นี่ครับ ตารางหัวฉีด ตารางหัวฉีดก็จะเป็น 14 คูณ 21 นะครับ เมื่อเราปรับได้ 14 แล้วเนี่ยครับ สังเกตจากมุมขวาล่างนะครับ ปรับได้ 14 แถวแล้วก็เลื่อน ตารางหัวฉีดก็จะต้องชิดซ้ายนะครับ สังเกตอย่างนี้นะครับ ชิดซ้าย ไปชิดด้านซ้ายแล้วก็ให้ทำการครอบนะครับ ครอบใต้แกนนะครับ ถ้าแกนมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นขีดเล็กๆยาวขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นแกน แล้วก็ครอบใต้แกนนะครับ แล้วก็ทำการกด K ครับ เมื่อครอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดู 3D นะครับ ถ้าครอบเสร็จ จับเรียบร้อยแล้วจะต้องได้หน้าตาอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ก็แสดงว่าจับผิดครับ ให้ลองจับดูใหม่ครับ วิธีการจูนนะครับ ก็ให้เราครอบตั้งแต่แถวที่ 10 นะครับ ครอบทั้งหมด แล้วก็กดคลิกขวาใส่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ 10% นะครับ แล้วให้มากดเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ดู เมื่อใส่ไปแล้วก็จะเป็น 10% แล้วให้เราทำการเว้นกด delete ก่อนนะครับ แล้วเว้น2แถว เลื่อนลงมา2แถว แล้วก็เว้น2แถวหน้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการครอบลงมาที่ขวาสุด แล้วใส่ 5% ก็จะเป็น 15% ถ้า ใส่ไปแล้วรู้สึกว่าควันน้อยนะครับ ก็อยากใส่เพิ่มอีกก็ให้ทำเหมือนเดิมครับ เว้นลงมาอีก2แถว แล้วก็เว้นแถวหน้า2แถว แล้วก็ครอบลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ 5% โดยปกติผมก็จะ ใส่ประมาณ 15-30% นะครับ โดยการทำแบบนี้ ถ้าจะใส่ 30% ก็ทำเหมือนเดิม เว้นลงมา2แถว แล้วก็เว้นหน้า2แถวนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ 5% เว้น2แถว 2แถว นี่นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็ให้กด คลิกซ้ายตรงมุมซ้ายบนนี้นะครับ แล้วกด Ctrl A แล้วกด Ctrl C ทำการ Copy ครับ แล้วก็ให้มาจับ ตารางหัวฉีดถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็น 14 คูณ 26 ถัดกันลงมา แล้วกด K ครับ ถ้าจับถูกต้องหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วให้เรามาเลือกที่คลิกซ้ายที่ มุมซ้ายบนนะครับ แล้วกด Ctrl V เพื่อวางเมื่อกี้ครับ แล้วให้เรามากดตรงเปอร์เซ็นต์ดูครับ ก็จะเหมือนกับตารางเมื่อกี้เลย แค่นี้ครับ เป็นการ จูนตารางหัวฉีดครับ โดยปกติผมก็จะ จูนให้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 15-20% ครับ หรืออย่าง บางคนเขาอยากได้ควันก็ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ส่วนมากผมจะใส่ไม่เกิน 30 ครับ ก็ไปลองดูกันได้ครับ แต่อย่างบางคันก็ใส่ไป 40% 50% ก็มีครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางคันเร่งนะครับ อันนี้ผม ขอไม่จูนให้แล้วกันครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาก็คือทำเหมือนตารางแรกเลยครับ หรือถ้าจะให้ง่ายให้ไวจริงๆก็ อาจจะก๊อปตารางแรกแล้วมากด วางใส่เลยก็ได้ครับ อย่างอันนี้เป็นตารางแรกที่เราปรับจูนเรียบร้อยแล้วก็ให้กดคลิกซ้าย ที่มุมซ้ายบนนะครับ แล้วกด Ctrl A Ctrl C แล้วก็มาตารางคันเร่งไฟฟ้า อีกตารางนะครับที่ว่าเรายังไม่ได้จูน แล้วก็ให้คลิกซ้ายบนที่เดิมครับ แล้วก็กด Ctrl V ก็จะวาง เหมือนก๊อปตารางแรกมาใส่ตารางนี้เลยครับ ก็จะเป็นการย่นระยะเวลา ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง จูนใหม่ครับ วิธีนี้ก็จะไวและก็สะดวกครับ นะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเหมือนตารางแรกเลย ตารางถัดมาก็จะเป็นตาราง torque เกียร์นะครับ ตาราง torque เกียร์ก็จะต้องปรับแถวให้ได้ 23 แถวนะครับ สังเกตจากมุมขวาล่างครับ เมื่อได้ 23 แถวแล้วให้เราเอา 2 ก้อนนี้นะครับ ชิดขวา เมื่อชิดขวาแล้วให้เราทำการ ลากครอบนะครับ ลงมาจาก 2 ก้อนบนสุดนะครับ ให้ลากลงมาจะต้องได้ 23 คูณ 8 นะครับ เมื่อครอบจับเรียบร้อยแล้วให้กด K ครับ พอกด K เรียบร้อยแล้วให้เรามาใส่ตัวคูณ EPROM หน้าแมปนะครับ เป็น 0.007813 ครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการจับแกนกันครับ แกนของตัว torque เกียร์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ จะต้องเริ่มต้นด้วย 0 แล้วสิ้นสุดด้วย 48000 นะครับ เมื่อเราได้แล้วให้เรากดคลิกซ้ายที่ 0 นะครับ แล้วกด มาที่ตาราง torque เกียร์ และให้ดับเบิลคลิกที่แถวด้านบนนะครับ หรือหน้าแกน x นะครับ แล้วให้เราปรับตรงนี้เป็น EPROM แล้วกดคลิกที่ From Hex Dump ครับ ปรับเป็น 16 บิต High Low และใส่ตัวคูณ EPROM เป็น 0.125 ครับ วิธีการจูน หน้าตารางนี้นะครับ ให้เราเลือกคลิกตารางที่อยู่แถว 1,200 นะครับ ยาวมาจนถึง ตัวที่ไม่ติดลบนะครับ และให้ทำการคลิกขวา แล้วใส่เปอร์เซ็นต์ ใส่เป็น 15% นะครับ แล้วกด delete ออกครับ แล้วให้เรามาครอบตัวเลขที่มันมีค่าสูงเกินกว่า 100 นะครับ ก็ให้ครอบทั้งหมดแล้วก็ใส่ค่าเป็น 100 ครับ ส่วนการทำเมื่อตัดเราก็จะทำที่ตารางนี้ครับ ตรงนี้เราก็สมมติว่าเรา เปิดรอบอยู่ที่ 4,400 รอบนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่เป็น รอบตัดนะครับ ก็คือจะตัดอยู่ที่ 4,300 หรือ 4,350 ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็จะตั้งตัดเป็นที่รอบ 4,300 ครับ เรียบร้อยครับ การจูนหน้าตาราง torque เกียร์ การจูนเกียร์ออโต้เราก็จะไม่จูนเยอะเหมือนพวกเกียร์ธรรมดานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้รถมีปัญหาเกี่ยวกับทาง เรื่องของเกียร์ เกียร์ รวน เกียร์ไม่ เปลี่ยน เกียร์กระตุกอะไรอย่างนี้นะครับ การจูน เกียร์ออโต้เบื้องต้นเราก็จะจูนประมาณนี้ครับ สงสัยตรงไหนหรือว่า อยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ